มีหลายคนถามผมมาว่าอาการตาแพ้แสงเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้ครับ อาการตาแพ้แสงมันเป็นภาวะที่ดวงตาของเรามันไวต่อแสงผิดปกติ ทำให้รู้สึกแสบตา ปวดตา หรือไม่สบายตาเลยเวลาเราเจอแสง แม้จะเป็นแสงธรรมดาเราก็รู้สึกว่ามันจ้าจนเกินไป สาเหตุที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับ 1. ตาแห้ง 2. กระจกตาอักเสบ 3. เยื่อบุตาอักเสบ 4. ไมเกรน บางคนเนี่ยมีอาการแพ้แสงร่วมกับอาการปวดหัวด้วยครับ 5. ต้อหินต้อกระจก และข้อ 6 นะครับ ตัวดีเลย เราใช้หน้าจอคอม ใช้มือถือเยอะ วิธีการดูแลเบื้องต้นครับทุกคน เราใส่แว่นกรองแสง หรือแว่นกันแดดทุกครั้งที่เราออกจากบ้าน หรือเวลาเราเล่นมือถือนะครับ หลีกเลี่ยงการจ้องมือถือหรือเล่นคอมเป็นเวลานานๆ พักสายตาทุกๆ 20 นาที หรือกด 20 3 ตัวครับ ใช้น้ำตาเทียมเพิ่มความชุ่มชื้นในตาครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือการกินพวกวิตามิน เข้าไปฟื้นฟูดวงตาของเราให้กลับมาทำงานดีขึ้นครับ ใครที่มีปัญหาตาอยู่ตอนนี้ รีบดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ก่อนที่เราจะสูญเสียการมองเห็นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่เราห่วงใยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ